せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ดวงตาอินเกอจือกรอกไปมาอย่างแข็งทื่อ เขาถามว่า เจ้าเห็นหรือ เห็น เห็นพะยะค่ะ หนิวจือฉางก้มศีรษะต่ำ เพียงแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดท้องถึงได้ใหญ่โตเช่นนั้น ดูแล้วน่ากลัวนัก ยังไม่ทันพูดจบ หวงตี้ก็หายวับไปจากตรงหน้า ม่านกระโจมถูกตลบขึ้นสูง ลมหนาวข้างนอกพัดกรูเข้ามา เย็นจนเขาสะท้านเฮือก ไม่ต้องไปตามหาถึงไหน แค่อินเกอจือออกไป ก็เห็นว่ากวนจือคุกเข่ารออยู่ก่อนแล้ว พอกวนจือเห็นเขาก็รีบพุ่งเข้ามากอดขาเขาทันที แผดเสียงร้องจนแหบแห้ง ฝ่าบาท ข้าน้อยถูกบังคับให้ทำเช่นนี้ เหนียงเนียงเอาชีวิตตนเองข่มขู่ ข้าน้อยไม่มีทางเลือกจริงๆ จอมต้องปกปิดฝ่าบาท ฝ่าบาท โปรดทรงฟังข้าน้อยก่อน อย่าเพิ่งกริ้วนะพะยะค่ะ อินเกอจือถีบเขาออกไป หรี่ตามองคนที่สวมชุดเกราะตรงหน้า เค้นเสียงลอดไรฟันออกมาทีละคำ กวนชิงเย่ แฮ่แฮ่เฟิงเย่ฉีกยิ้มฉ่อเลาะให้เขา มองเขาพลางกอดท้องตนเอง กระพริบตาปริบๆถามว่า หม่อมฉันสวมชุดนี้งามหรือไม่ นี่เป็นชุดเกราะอ่อน ที่เบาและแข็งแรงที่สุดเลยนะเพคะ ชุดสีแดงด้านใน ขับเน้นชุดเกราะขาว แม้นางจะอุ้มครันโต แต่ก็ยังดูองอาจห้าวหาญใต้มวยสูงอย่างบุรุษ คือใบหน้าใสกระจ่างไร้การแต่งแต้ม ทำเอาหัวใจเขาเต้นแรง นี่มิใช่เฟิงเย่ แต่เป็นกวนชิงเย่ อินเกอจือสงบสติอารมณ์ แต่ยังคงเอ็ดด้วยเสียงเดือดดาล เจ้าคิดว่าแต่งกายชวนมอง แล้วเราจะไม่โกรธอย่างนั้นหรือ ยังไม่ต้องพูดถึงสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายแถบชายแดน ลำพังแค่เร่งเดินทางตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมา ต้องกินลมห่มน้ำค้าง เหตุใดนางถึงได้กล้า ฝ่าบาทพระทัยเย็นๆก่อน หม่อมฉันไม่ได้บอบบางอ่อนแออย่างที่ฝ่าบาททรงคิด เฟิงเย่วิ่งเข้าไปลูบหลังให้เขาคลายโกรธ กระพริบตาปริบๆเอ่ยว่า ก่อนออกเดินทางมา หม่อมฉันถามหมอหลวงแล้ว หมอหลวงบอกว่ากว่าจะถึงกำหนดคลอด ก็ฤดูวสันต์ ยามนี้ยังเหลือเวลาอีกนาน ยังบอกด้วยว่าหม่อมฉันบำรุงร่างกายมาดี ครันแข็งแรง ต่อให้ต้องเร่งเดินทางก็ไม่เป็นอะไร อีกอย่างระหว่างทางมานี้มีกวนจื่อคอยดูแล พอผ่านตัวเมืองก็แวะพักให้หมอตรวจชีพจร ไม่มีปัญหาใดๆเลย ไม่เชื่อฝ่าบาททรงลองลูบดูสิ ว่าพลางคว้ามือเขามาวางบนท้องตนเอง เฟิงเย่คิดไว้แล้ว เด็กในท้องคนนี้ช่วยปกป้องนางได้ ต่อให้อินเกอจือจะโมโหจนอยากลงโทษนาง เช่นนั้นให้เขาลูบท้องนางก่อน เขาจะได้ใคร่ครวญดูดีๆจริงหรือไม่ ทว่าทันทีที่เขาวางมือลงมา นางยังไม่ทันสัมผัสได้ว่าลูกดิ้น ก็ต้องตกใจที่มือของเขาสั่น อินเกอจือหลุบตา สายตาจับจ้องอยู่ที่ท้องของนาง มือสั่นอย่างรุนแรง รอบด้านเงียบไปครู่หนึ่ง เฟิงเย่ใจอ่อนยวบ ยื่นมือไปกอดเขาอย่างแรง ตบหลังเขาพลางปลอบโยนเบาๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้ว หม่อมฉันยังแข็งแรงดี ลูกก็ยังแข็งแรงดี กวนจื่อนั่งปาดเหงื่ออยู่อีกทาง คิดในใจว่าห่วงตี้ช่างลำบากจริงๆ อยู่มายี่สิบกว่าปี เกรงว่าคงไม่เคยใจหายใจคว่ำขนาดนี้มาก่อน ตอนที่หนิวจื่อฉางเลิกม่านกระโจมออกมาดู ก็เห็นกวนชิงเขย่งเท้าก่อนห่วงตี้อยู่ ห่วงตี้ร่างสูงใหญ่โน้มตัวซุกใบหน้ากับซอกคอนาง กวนชิงลูบดังเขาเบาๆ ปากก็พึมพำว่า คนดี ไม่กลัวแล้วนะ ราวกับฟ้าผ่าลงมากลางกระหม่อมโดยไม่ทันตั้งตัว หนิวจื่อฉางถึงกับทึ่มทื่อ เออ ฝ่าบาท อินเกอจื่อได้สติก็ดันตัวเฟิงเย่ออกด้วยท่าทางรังเกียจ หันไปถามเขาด้วยสีหน้าเย็นชา มีอะไร ไม่มีอะไรพะยะค่ะ หนิวจื่อฉางเหลือบมองสีหน้าไม่สบอารมณ์อย่างเห็นได้ชัดของเขา แล้วก็หดคอถามว่า ยังมีพระบัญชาใดอีกหรือไม่พะยะค่ะ ความจริงเขาอยากถามว่าเหตุใดกวนชิงจึงกลายเป็นสตรีไปได้ ทั้งยังตั้งครรภ์ เหตุใดสตรีตั้งครรภ์ผู้นี้จึงกอดฝ่าบาทเช่นนั้นได้ เหตุใดเมื่อครู่ฝ่าบาทยังทรงดูอ่อนโยนอยู่แท้ๆ แต่พอหันมากลับดุดันถึงเพียงนี้ แต่ภายใต้สายตาน่าสะพรึงของฝ่าบาท เขาก็ได้แต่กลืนคำถามเหล่านี้ลงท้องไป ส่งคนไปแจ้งรัชทายาทแคว้นอู่ที่เขาชงหนาน เรายังต้องเร่งเดินทางไปสมทบกับแม่ทัพอินที่แนวหน้า ไม่อาจหยุดพักได้ อินเกอจือสั่งเสียงต่ำก่อนคว้าตัวเขามากำชับเพิ่มว่า ให้หกกองพันแรกถอนค่ายตอนฟ้ามืด ออกเดินทางไปนอกด่านต่อ ส่วนที่เหลือปักหลักอยู่ที่เดิม หนิวจือฉางชะงักเล็กน้อย ฝ่าบาทจะเสด็จนำไปเองหรือ เจ้านำขบวนไปแทนข้า อินเกอจื่อวางตราบัญชาทัพลงบนมือเขา รีบไปจัดการเดี๋ยวนี้ ติดตามกันมาหลายปีย่อมรู้ใจกัน หนิวจือชางไม่มากความอีก ไปดำเนินการทันที เฟิงเย่นิ่วหน้า ฝ่าบาทออกเดินทางเป็นการลับ แต่เยี่ยอี้ชิงกลับรู้ว่าพระองค์จะเสด็จมา อินเกอจือดึงนางเข้าไปในกระโจม ให้นางมานั่งอบอุ่นร่างกายข้างกระถางไฟ บนโลกนี้ไม่มีกำแพงใดที่ลมลอดผ่านไม่ได้ เคลื่อนไหวเอิกกระเริกเช่นนี้ เขาไม่เคยคิดว่าจะปิดบังเยี่ยอี้ชิงได้อยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ได้รับเทียบเชิญจากอีกฝ่าย ก้าวต่อไปตั้งหาก ถึงจะเป็นการสู้ด้วยไหวพริบและกำลังอย่างแท้จริง มีกวนเฟิงเย่ที่ขวัญกล้าเทียมฟ้าผู้นี้อยู่ข้างกาย เขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นกว่าก่อนหน้ามาก ความคิดยืดหยุ่นขึ้นไม่น้อย เขาหันไปเรียกทหารนายหนึ่งเข้ามา ไปหาหมอจากเมืองใกล้ๆ ให้เขาจัดยาบำรุงครรภ์มา และตอนถอนไข้ให้นำหม้อต้มยาไปด้วย พะยะค่ะ เฟิงเย่เลิกคิ้ว คิดอยู่สักพักก็ส่ายหน้า ชั่วร้ายยิ่งนัก พูดกับสามี ห้ามใช้คำวิจารณ์ในทางไม่ดี อินเกอจือเหลือบมองนางด้วยสีหน้าราบเรียบ พูดไม่ รอยยิ้มประดับบนใบหน้าทันที เฟิงเย่เอ่ยชมเขา ฝ่าบาททรงพระปรีชา มองการไกลยิ่งนัก อินเกอจือพยักหน้าอย่างภาคภูมิใจ ยื่นชาร้อนให้นาง จากนั้นก็เอามืออังแก้มที่ถูกลมหนาวกัดจนแดงจัดของนาง เชิงเขาชงหนาน หวังโยมองเส้นทางเล็กๆไร้ผู้คนนอกหน้าต่าง หลุบตาเอ่ยว่า นี่ก็พ้นยามโหย่แล้ว ยังไม่มีคนมา เยี่ยอี้ชิงอ่านหนังสือในมืออย่างสบายอารมณ์ พลิกหน้าหนังสือพลางเอ่ย เจ้ามันไร้ประโยชน์จริงๆ แม้จะพูดเช่นนั้น แต่เขาก็ไม่คิดว่าอินเกอจือจะโง่ถึงขั้นมากินอาหารกับเขาในเวลานี้จริงๆ จุดประสงค์ที่ส่งเทียบเชิญไป ก็เพื่อให้อีกฝ่ายตกใจว่าเขารู้ทุกสิ่งที่พยายามปกปิด คนเฉลียวฉลาดอย่างอินเกอจือ หากรู้ว่าแผนการของตนผิดพลาด สีหน้าคงน่าดูชมไม่น้อย ส่วนสาเหตุที่เพิ่มชื่อหวังโยลงไป นั่นเขาแค่นึกสนุก อยากแหย่นางเล่นเท่านั้น ตั้งแต่หวังโยแท้ง นางก็ไม่สดใสร่าเริงเหมือนแต่ก่อนอีก มักจะนิ่งเงียบ ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไร ต่อมาเขาแสดงความโปรดปรานนางไม่น้อย ถึงกับเอ่ยปากให้อภัยนาง ไม่ถือโทษที่นางปล่อยต้วนเสียนหนีไป แต่ก็ไม่อาจทำให้นางยิ้มได้ เยี่ยอี้ชิงขุ่นเคืองเล็กน้อย เขาอุตส่าห์ไม่ถือสาหาความแล้ว ไม่รู้ว่านางยังโกรธอะไรอีก ดังนั้นครั้งนี้จึงพานางออกมาด้วย คอยขู่นางตลอดทาง ว่าจะเอาตัวนางไปต่อรองกับแคว้นเว่ย แต่ความเป็นจริงแค่นางกำนัลคนหนึ่งจะเอาไปต่อรองอะไรได้ รัชทายาท ทหารสอดแนมกลับมารายงาน มีข่าวจากทางแคว้นเว่ยแจ้งว่าหวงตี้ของพวกเขาเร่งเดินทาง ไม่อาจมาร่วมงานเลี้ยงต้อนรับได้พะยะค่ะ นอกจากนี้ดูเหมือนจะมีผู้พบเห็นร่องรอยของหวงโฮ่วแคว้นเว่ยอยู่ในค่ายทหารด้วยพะยะค่ะ เฟิงเย่ เยี่ยอี้ชิงชะงัก ปิดหนังสือแล้วนั่งหลังตรง นางตั้งครรภ์อยู่มิใช่หรือ เหตุใดจึงมาปรากฏตัวในค่ายทหารได้ ข้าน้อยมิทราบ แต่ทหารแคว้นเว่ยส่งคนไปเชิญหมอจากในเมืองใกล้ๆมาพะยะค่ะ ในที่สุดดวงตาของวังโยก็ปรากฏคลื่นอารมณ์ นางนิ่วหน้าพึมพำ ตอนนี้ครรภ์น่าจะใหญ่มากแล้ว เหตุใดจึงมาอยู่ในค่ายทหาร เกิดกระเทือนถึงครรภ์ขึ้นมาจะทำอย่างไร วังโยเป็นห่วงนางมากหรือ เยี่ยอี้ชิงคลี่ยิ้มน้อยๆ เอ่ยเสียงอ่อนโยน หากเจ้าขอร้องเปิ่นกง บางทีเปิ่นกงอาจยอมให้เจ้าไปพบนาง วังโยตัวแข็งทื่อ คิดครู่หนึ่งแล้วจึงคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ขอรัชทายาทได้โปรดให้บ่าวได้พบหวงโฮ่วแคว้นเว่ยสักครั้งด้วยเถอะเพคะ ลูกของนางจากไปแล้ว ได้ไปดูลูกคนอื่นก็ยังดี แม้จะยังไม่คลอด ให้นางได้ลูบท้องสักหน่อยก็ยังดี เยี่ยอี้ชิงปลายตามองนาง ยกมือปิดปากหัวเราะ หากเจ้าอยากไปก็ไปเถอะ ข้าจะให้เฝิงช่วงพาเจ้าไป ขอพระทัยเพคะ วังเยามองเขาอย่างซาบซึ้งใจ รีบตามเฝิงช่วงออกไปทันที หลังจากหมอตรวจชีพจรแล้วยืนยันว่าแม่ลูกปลอดภัย เฟิงเย่ก็นอนกลิ้งไปมาบนตั่งนุ่มของอินเกอจือ คราวนี้ฝ่าบาทก็วางพระทัยได้เสียทีกระมัง อินเกอจือกดนางนอนนิ่งกับเตียง นอนดีๆ อย่าได้กลิ้งไปกลิ้งมา เฟิงเย่ส่งสายตาเย้ายวนให้เขา พลางเอ่ยอย่างทอดถอนใจ แรกเริ่มฝ่าบาททรงดูถูกดูแคลนหม่อมฉันสารพัด คงคิดไม่ถึงว่าจะมีวันนี้ คำพูดนี้ทำเอาสีหน้าของอินเกอจือไม่น่ามอง แต่ก็ทำอะไรนางไม่ได้ มิใช่เพราะคิดไม่ถึงว่าจะมีวันนี้หรอกหรือ หากรู้ว่าจะมีวันนี้ เขาคงไม่ก่อกรรมมากมาย ฝ่าบาท กวนจื่อรายงานจากด้านนอก องครักษ์ด้านนอกรายงานว่าทหารแคว้นอูส่งแม่นางผู้หนึ่งมา นามว่าวังโยวมาขอเข้าเฝ้าห่วงโฮ่พะยะค่ะ เหอเฉายังมีชีวิตอยู่ เฟิงเย่ตาเป็นประกาย ผุดลุกขึ้นนั่งทันที ให้นางเข้ามา อินเกอจื่อรับว่า อืม กวนจื่อรับคำสั่งแล้วไปพานางมา ม่านกระโจมถูกเลิกขึ้น อินเกอจื่อขยับไปบังคนด้านข้าง คล้ายไม่ได้ตั้งใจ เงยหน้ามองผู้ที่เข้ามา ไม่รู้ว่าเหอเฉาผ่านพบเรื่องอะไรมาบ้าง จากที่เคยเป็นยอดพทู บัดนี้กลับดูแก่ขึ้นสิบปี รอบดวงตาเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา ไม่เหลือประกายสุขใสอย่างวันวาน ข้าน้อยถวายบังคมห่วงตี้แคว้นไว้ และเหนียงเนียงเพคะ เฟิงเย่นิ่วหน้า มองอีกฝ่ายแล้วบอกว่า เจ้าลุกขึ้นมาให้ข้าดูหน่อย วังเยาลุกขึ้นและเงยหน้าขึ้นตามคำบอก มองอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกท่วมท้น น้ำตาเอ่อคลอในดวงตา ข้าน้อยไม่ได้ดูแลรูปโฉมให้ดี ทำให้เหนียงเนียงขบขันแล้ว นี่เป็นเรื่องละเลยรูปโฉมที่ใดกัน นี่เป็นเพราะเกิดความผิดปกติกับร่างกายต่างหาก หน้าตาจึงได้หม่นหมองโรยราเช่นนี้ ความเป็นอยู่เจ้าไม่ดีหรือ เฟิงเย่ถาม วังเยาส่ายหน้า ดีมากเพคะ ไม่มีสิ่งใดไม่ดี ครั้งก่อนปล่อยต้วนเสียนไป รัชทายาทก็มิได้ทรงเอาผิด ทั้งยังคงอ่อนโยนต่อข้าน้อยเช่นเคย เพียงแต่ความอ่อนโยนนั้นแฝงด้วยความโหดเหี้ยม เหมือนเข็มที่ซ่อนอยู่ในปุ๋ยฝ้าย ทำให้นางไม่กล้าอิงแอบพึ่งพิงเขาอย่างเต็มที่อีกต่อไป เขาอ่อนโยนกับเจ้า เฟิงเย่ส่ายหน้า นิสัยของเยี่ยอี้ชิงอ่อนโยนต่อทุกคน ทำให้เหล่าสตรีลุ่มหลงได้โดยง่าย เจ้าต้องมองให้ชัดๆ ในเมื่อมาหาข้าแล้ว เจ้าก็ไม่ต้องกลับไปอีกก็ได้ ไม่กลับไป หวังเยาชะงัก หันไปมองด้านนอกโดยไม่รู้ตัว เจ้าไม่ต้องกังวล เฟิงเย่จ้องลึกเข้าไปในดวงตานาง ไม่ต้องสนใจว่าข้างนอกจะมีอะไร หากเจ้าอยากอยู่ เจ้าก็อยู่ได้ อยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ หวังเยามุ่นคิ้ว จากนั้นส่ายหน้า เอ่ยเสียงเบา ข้าน้อยชะตาอาภัพ เดิมเป็นเพียงจอกแหนไร้ราก โชคดีที่ได้รัชทายาททรงเมตตารับไว้ข้างกาย จู่ๆจะจากเขามาโดยไม่มีเหตุผลย่อมไม่ได้ ไม่มีเหตุผล เฟิงเย่นิ่วหน้า เหอเฉาเอ๋ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดเยี่ยอี้ชิงจึงให้เจ้ามาพบข้าที่นี่วันนี้ เฟิงเย่ไม่เรียกนางว่าหวังเยาแล้ว เหอเฉาเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างงุนงง ฝ่าบาททรงปล่อยข่าวออกไป สายลับของเยี่ยอี้ชิงที่อยู่ในกองทัพ ย่อมต้องรายงานเขาว่าพบร่องรอยของห่วงโฮ่วอยู่ในค่ายทหารแคว้นเว่ยและเพื่อจะยืนยันข่าวนี้ เขาจึงให้เจ้ามา เพราะเจ้าเป็นคนของข้ามาก่อน เมื่อเจ้ามาแล้วก็จะรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่จริงๆหรือไม่ จากนั้นเมื่อกลับไปก็จะรายงานเขา และเขาก็จะคาดเดาแผนการของฝ่าบาทได้ เจ้าคิดว่าเขาใจดี ถึงขนาดยอมให้เจ้ามาพบปะพูดคุย รำลึกความหลังกับข้าจริงๆหรือ เหอโฉตัวแข็งทื่อ ส่ายหน้าอย่างไม่อยากเชื่อ ไม่ ไม่อะไรอีกล่ะ เฟิงเย่กัดฟันกรอด เจ้านึกว่าเยี่ยอี้ชิงเป็นคนดีจริงๆหรือ คนอย่างเขาภายนอกอ่อนโยนใส่ใจ แต่แววตาโหดเหี้ยมอำมหิต เขาเคยใช้อุบายกับพวกเราไม่น้อย เขาเป็นรัชทายาทผู้กุมอำนาจของแคว้นอู ต้องรับผิดชอบความสงบสุขมั่นคงของบ้านเมือง ในสายตาเขาไม่มีสิ่งใดสำคัญเทียบเท่าอำนาจในมือ และผลประโยชน์ของแคว้นอู ก่อนหน้านี้เจ้าเป็นเพียงนางกำนัลของเขา ข้าจึงวางใจว่าเขาจะปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยแน่นอน แต่เมื่อใดที่เจ้าถูกลากเข้ามาในวังวนทางการเมืองระหว่างแคว้น นั่นก็จะเป็นอันตราย เขา เหอเฉามุ่นคิ้ว แต่เขาไม่เคยทำอะไรข้า รอจนเขาทำอะไรเจ้าจริงๆ มิสายไปแล้วหรือ เฟิงเย่เหลือบมองอีกฝ่ายหัวจรดเท้า อีกอย่างหากเขาดีต่อเจ้าจริง เจ้าไม่มีทางมีสภาพเช่นนี้ เหอเฉานิ่งงันไร้คำพูด เหลือบมองรอบด้านอย่างกระวนกระวาย เฟิงเย่ลุกขึ้น มือหนึ่งประคองท้อง อีกมือจูงนางออกไปข้างนอก ตลอดเวลานี้อินเกอจื่อไม่พูดอะไร เพียงเดินตามอยู่ข้างๆห่างจากนางหนึ่งก้าว พอเลิกม่านกระโจม ก็เห็นกวนจื่อกับเฝิงช่วงยืนอยู่ไม่ไกล เฟิงเย่ตะโกนบอกเขา กวนจื่อ ส่งแม่ทัพเฝิงกลับไป ข้าจะให้เหอเฉาอยู่ที่นี่ เฝิงช่วงอึ้งงัน หน้าเปลี่ยนสีทันใด ก้าวเข้ามาบอกว่า ผู้น้อยรับพระบัญชาจากรัชทายาทแคว้นอู จะต้องพาคนกลับไป ก็แค่นางกำนัลคนหนึ่ง เฟิงเย่ยิ้ม เพื่อกระชับไมตรีระหว่างสองแคว้น มอบนางกำนัลสักคนให้เปิ่นกง คงไม่กระไรหนักหนา เปิ่นกงตั้งครรภ์อยู่ กำลังต้องการคนดูแลพอดี เฟิงช่วงเห็นหน้าเฟิงเย่ชัดเจน ในใจก็ได้คำยืนยัน แต่ยังคงประสานมือเอ่ยว่า ขอเหนียงเนียงโปรดอย่าทำให้ผู้น้อยลำบากใจ คนผู้นี้เป็นนางกำนัลส่วนพระองค์ของรัชทายาท คนผู้นี้เป็นคนของห่วงโฮ่มาตั้งแต่แรก อินเกอจือที่เงียบมาตลอดเอ่ยปาก ก้าวขึ้นหน้าสองก้าว มองเฝิงช่วงด้วยแววตานิ่งสนิท บัดนี้ถือว่าคนได้กลับคืนที่ของตน หากท่านแม่ทัพลำบากใจ เช่นนั้นก็จัดการได้ไม่ยาก มาประลองกันสักยก หากเจ้าทำร้ายเราได้ภายในสิบกระบวนท่า ก็พาคนกลับไปได้เลย ได้ยินเช่นนี้ สีหน้าเฝิงช่วงก็เขียวคล้ำ คิดในใจว่าแบบนี้แตกต่างอะไรจากปล้นคนซึ่งหน้า เราทำเช่นนี้ เพราะคิดเผื่อท่านแม่ทัพหรอกนะ อินเกอจือเอ่ยด้วยสีหน้าจริงใจ หากท่านแม่ทัพกลับไปมือเปล่า ย่อมยากจะหาคำอธิบาย แต่หากบาดเจ็บกลับไปเล็กน้อย ก็จะได้ถูกลงโทษเบาลง เฝิงช่วงยังจะพูดอะไรได้อีก ขอบพระทัยห่วงตี้แคว้นเว่ยที่เมตตาอย่างนั้นหรือ นี่คิดจะอัดเขาชัดๆ แล้วเขาทนให้อัดหรือไม่เล่า หากให้อัดก็ดูโง่เง่าไปหน่อย แต่หากไม่ให้อัด กลับไปก็ไม่รู้จะรายงานเช่นไรจริงๆนั่นแหละ เขามองอินเกอจือที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกเขาระคน ผ่านไปนานเฝิงช่วงก็หลับตา รบกวนฝ่าบาทแล้ว ก่อนเขามาที่นี่ รัชทายาทเพียงกำชับว่าต้องพานางกลับไป แต่มิได้เน้นย้ำมากนัก ทั้งสีหน้าท่าทีก็ดูมิได้ใส่ใจเท่าใด อีกอย่างนางก็เป็นเพียงนางกำนัลคนหนึ่งจริงๆ แม้รัชทายาทจะโปรดปรานนางบ่อยครั้ง แต่ก็คงมิได้รักใคร่อะไรนักกระมัง หากรักใคร่นางจริง ก็คงมอบศักดิ์ฐานะให้นางไปนานแล้ว เฝิงช่วงปลอบใจตนเอง ยอมถูกอัดหนึ่งยก แล้วกลับไปรายงานด้วยใบหน้าฟกช้ำดำเขียว น้ำหมึกจากปลายพู่กันหยดลงบนกระดาษเสวียนจือ เย่อี้ชิงเงยหน้าขึ้นหรี่ตาถามว่า เจ้าว่าอะไรนะ เฝิงช่วงก้มหน้า ห่วงโฮ่แคว้นเว่ยอยู่ในค่ายทหารจริงพะยะค่ะ ไม่ใช่คำพูดนี้ คำพูดต่อจากนั้น เฝิงช่วงชาว่าไปทั้งหนังศีรษะ คุกเข่ากับพื้น พวกเขารั้งตัวแม่นางหวังโยไว้ บอกว่าให้อยู่ปรนนิบัติห่วงโฮ่แคว้นเว่ยพะยะค่ะ นางไม่ได้พูดอะไรหรือ แม่นางหวังโยเอาแต่ยืนก้มหน้าเงียบๆ ข้างห่วงโฮ่ของพวกเขาพะยะค่ะ พูดอีกอย่างก็คือ นางมีสติครบถ้วน ไม่มีใครบังคับฝืนใจนาง และนางไม่ต้องการจะกลับมา เยี่ยอี้ชิงแค่นหัวเราะเบาๆ ยกแขนเสื้อขึ้นปิดปากในตาหม่นลง สตรีใจโลเล เปิ่นกงดีต่อนางถึงเพียงนั้น นางทรยศเปิ่นกงครั้งหนึ่งแล้ว ยังกล้าทรยศอีกเป็นครั้งที่สอง รัชทายาท
เฝิงช่วงสั่นสะท้าน
จะให้ส่งทหารไปรับนางมาหรือไม่พะยะค่ะ เจ้าโง่หรือ
เยี่ยอี้ชิงยิ้มหยัน
ส่งทหารไปก็เท่ากับเปิดศึกกับแคว้นเว่ยโดยตรง เปิ่นกงไม่จำเป็นต้องทำถึงขั้นนั้นเพื่อนางกำนัลคนหนึ่ง
แต่สีพระพักตร์ของพระองค์ยามนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก เฝิงช่วงก้มหน้างุด ไม่กล้ามองเขาอีก เยี่ยอี้ชิงหยิบพู่กันบนโต๊ะขึ้นมา มองน้ำหมึกที่หยดลงบนกระดาษเซียนจือ แล้วเอ่ยเสียงเบา
อีกไม่ช้า เปิ่นกงจะทำให้นางรู้ว่าจุดจบของการทรยศเปิ่นกงเป็นเช่นไร
เบื้องหน้าด่านอี้ซานออกไป คือหุบเขาหว่านกู กองกำลังหลักของแคว้นเว่ยประจำอยู่ที่นั่น กำลังต่อสู้ฟาดฟัน ต้านทานทัพซ่งอย่างดุเดือด ไม่มีแนวป้องกันทางด้านหลัง ศึกครั้งนี้สามแคว้นต้องสูญเสียอย่างสาหัส หากรอจนจบศึกค่อยสะสางบัญชี ถึงตอนนั้นแคว้นอู่คงอ่อนแอไม่เหลือกำลังแล้ว และคงต้องปล่อยให้แคว้นเว่ยได้อยู่อย่างสงบสุขอีกสิบปี ในช่วงระยะเวลาสิบปีที่อินเกอจื่อครองอำนาจนี้ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ด้วยนิสัยของอินเกอจื่อ เขาเป็นคนที่ต้องกำจัดอันตรายที่แฝงเร้นอยู่ก่อนเสมอ เฟิงเย่ก็มาที่สนามรบแล้ว เยี่ยม ดูจากความรักใคร่ที่อินเกอจื่อมีต่อนางตามที่ได้ข่าวมา นางอยู่ที่ใด อินเกอจื่อย่อมต้องอยู่ที่นั่น ไม่มีทางปกปิดร่องรอยได้แน่ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ